สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มสีชมพูสวยงามนะคะ สวยจังเลยนะคะ มาชมดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มนี้จะใช้ในวันไหว้ครูนะคะ เพื่อให้มีสมองปัญญาฉลาดนะคะ แหลมคมเหมือนเข็มนะคะเหมือนดอกเข็มเนาะ เปรียบเทียบนะคะ นี่นะคะมาดูอันนี้หน้าบ้านของแม่นะคะ มาชมนะคะ มาชมดอกไม้นะคะ ดอก บานบุรีนะคะอันนี้เป็นต้นอะไรนะชาทองนะคะ อันนี้เป็นดอกบานบุรีนะคะ มาชมนะคะชมความสวยของเขานะคะดอกเข็มสีแดง สวยจังเลยนะคะ สวยมากๆ เจ้าบานบุรี สวยจริงๆนะคะ มาชมพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูดอกไม้ชนิดต่อไปนะคะ ดอกอะไรเอ่ยนะคะ ดอกชวนชมนะคะสีชมพูนะคะ คิดถึงดอกบานบุรีอีกนะคะ กลับมาถ่ายอีกรอบนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยมาก ถ้ามาเห็นของจริงแล้วก็ยิ่งสวยนะคะ นี่ดูทั้งต้นนะคะสวยจริงๆค่ะดูนะคะ น้องๆเพื่อนๆนะคะดูนะคะ ทำไมสวยอย่างนี้ รักเอ่ยจริงหรือที่หวานหรือทรมานใจ ดอกไม้ก็ต้องร้องเพลงนะคะ ดอกชวนชมนะคะ ดอกชวนชม ช่วงนี้ไม่ค่อยบานนะคะ นี่เป็นว่านสี่ทิศนะคะ ดอกชวนชมนะคะดอกบานบุรี ถ่ายใกล้ๆจะสวยหน่อยนะคะ อันนี้นี่มีเป็นเมล็ดเขานะคะเนี่ยที่แหลมๆมานี่นะคะ ดอกชวนชมเอ๋ยเจ้าดอกชวนชม ถ้าใส่ปุ๋ยสักหน่อยถ้าจะบานเยอะนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ว้าวว้าวเจอน้องหมานะคะ น้องหมาของญาติเดียวกันนี่แหละนะคะเขาเห่า คนอื่นนะคะ คนอื่นที่เข้ามาบ้าน ญาติข้างนี้นะคะ น่ารักจังเลยนะคะสะอาดสะอ้านนะน้องหมาตัวนี้นะคะเพราะว่าเจ้าของเขารักเป็นพิเศษนะคะ เป็นบ้านญาติๆกันนะคะ น้องหมาก็เลยรู้จักกันนะคะ อันนี้สามกษัตริย์นะคะ โอ้ออกดอกด้วยนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะถ้าสามกษัตริย์ออกดอกนะคะ เป็นดอกสีแดงสวยเชียวนะคะ สวยจังเลย ว่านสี่ทิศ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกแล้วก็นี่ก็เป็นชวนชมนะคะแล้วก็มีบอนนกกระทาด้วยนะคะหลายอย่างนะคะ มีให้ชมหลายอย่างนะคะหน้าบ้านหน้ามองนะคะ ปลูกหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็กวัก นางกวักนะคะนางกวักนะคะนางกวักเงินกวักทองมานะคะ มาชมหมู่บ้านนะคะ มาชมบ้านเรือนนะคะบ้านเรือนของ ชาวบ้านนะคะ มาชมดอกไม้ต่อนะคะสามกษัตริย์ต่อค่ะ มาชมต่อนะคะ โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดีต และโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลม